ดาราสาวชื่อดังประกาศมีแฟนแล้ว เชื่อคนนี้คือรักแท้พาชีวิตดีขึ้นทุกวันทุกด้านจริงๆ คบหาดูใจกันแล้วจ้า ระหว่างดาราสาวทายาทหมื่นล้านเอวา ปวรวรรณ วีระภุชงค์หรือเอวาตลกหกฉาก และยูทูบเบอร์หนุ่มเน็ตไมเมดเน็ตหลังจากที่ค่ำคืนที่ผ่านมา วันที่ 5 พฤศจิกายน 2565 หนุ่มเน็ตได้เซอร์ไพรส์กลางเวทีมวยขอสาวเอวาเป็นแฟน ท่ามกลางคนดังและแฟนคลับมาร่วมงานยินดีสนั่น ล่าสุดสาวเอวาได้เคลื่อนไหวแล้วจ้า โดยการโพสต์คลิปนาทีถูกขอเป็นแฟนลงอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า หนูมีแฟนแล้วค่ะ ขอบคุณพี่เนทที่คอยดูแลหนูดีมาตลอดในทุกๆเรื่อง ทำให้หนูโตขึ้นและมีความสุขในทุกๆวัน ตั้งแต่ที่ได้รู้จักกันหนูคิดไม่ผิดที่เลือกพี่เนทค่ะ ก็ขอยินดีด้วยกับความรักดีๆที่มีให้กันระหว่างหนุ่มเน็ตกับสาวเอวานะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com และอย่าลืมกดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของเรานะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ